แล้วครับขอนำเข้าสู่สารธรรมเรื่องปริศนาธรรมไซอิ๋ว ครั้งที่สิบห้าต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ เมื่อครั้งที่แล้ว เสนาบดี จึงเชิญไปพบฮ่องเต้นะครับเพราะเห็นว่าของนี้ มีค่าควรแก่ภิกษุเฮี้ยนจังคือพระถังซัมจั๋งนี่แหละนะครับ เมื่อหลวงจีนอนาถาได้พบฮ่องเต้นะครับหลวงจีนอนาถาก็กล่าวเพิ่มว่า จีวรนี้เป็นฝีมือของนางเทพอัปสรเป็นรัตนะอันยิ่งใหญ่ ผู้ใดได้ครอบครองจะบรรลุภูมิสี่หนทางหกแจ้งพระนิพพานพ้นจากกิเลส ส่วนไม้เท้าทำด้วยเหล็กบนทองแดงนี้มีเก้าปล้อง บนยอดมีระยะเก้าองค์ใครได้ถือไว้ย่อมสามารถป้องกันภัยและพิษร้ายต่างๆได้ อาจจะสามารถพังประตูนรกก็ได้ด้วยทำให้ผู้ถือไม้เท้านี้มีจิตผ่องใส ไม่เสพสิ่งชั่วห้าประการคือกามคุณอารมณ์ห้า และ สามารถไม่เสพในเรื่องของตัณหามานะทิฏฐิสามารถบรรลุถึงอมฤตธรรมคือพระนิพพานได้ พอฮ่องเต้ได้ยินอย่างนั้นก็เลยตกลงขอซื้อเพื่อจะถวายแด่ภิกษุเฮี้ยนจัง หลวงจีนอนาถาจึงบอกว่าเอาถ้าจะให้ ภิกษุเฮี้ยนจังแล้วก็เรายกให้เราไม่เอาเงินเลย นะครับ แม่ฮ่องเต้จะบอกว่าเมื่อท่านไม่เอาเงินเราจะก็ขอจัดภัตตาหารเจตอบแทนท่านสักมื้อหนึ่งนะครับ หลวงจีนนั้นก็ไม่เอานะครับก็ไม่รับ นะครับ หลวงจีน นะครับก็ กลับไปกับลูกศิษย์นะครับไปยังศาลเจ้าอย่างเดิมจากนั้นฮ่องเต้ก็ได้นิมนต์หลวงจีนเฮี้ยนจังมาและก็ถวายของสองสิ่งนั้น และก็สั่งให้มีการจัดงานฉลองเจ็ดวัน ระหว่างงานเลี้ยงฉลองนั้น เฮี้ยนจังได้ขึ้นไปบนธรรมาสน์แสดงธรรมเทศนา ในเวลานั้นเองหลวงจีนอนาถา ก็เอามือตบธรรมาสน์และพูดว่า ท่านแสดงประโยชน์อย่างยิ่งย่อนัก ขอให้แสดงธรรมะให้กว้างขวางถึงหนทางแห่งพระอริยมรรคจะได้หรือไม่ เฮี้ยนจังจึงรีบลงจากธรรมาสน์แล้วก็มาแสดงการคำนับยอมรับว่าเรื่องธรรมะอันลึกซึ้งนั้นข้าพเจ้ายังแสดงไม่ได้ข้าพเจ้ายังไม่รอบรู้ ไม่รอบรู้ถึงปรมัตถธรรมโดยพิสดาร ขอท่านโปรดชี้แจงแก่อาตมาด้วยเถิด หลวงจีนอนาถานั้นจึงพูดว่า ถ้าอย่างนั้นคัมภีร์ที่ท่านแสดงนั้นเป็นคัมภีร์เบื้องต่ำเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมมุติทางโลกไม่เป็นประโยชน์ต่อโลกหน้าและไม่เป็นประโยชน์ต่อประโยชน์อย่างยิ่ง อาตมาน่ะมีพระไตรปิฎกที่แสดงถึงอมตะธรรม ระหว่างที่พูดกันนี้เอง ข้าราชบริพารก็ได้เห็นเหตุการณ์นั้นอยู่จึงได้ไปรายงานแก่ฮ่องเต้ ฮ่องเต้จึงให้เชิญคนทั้งสองมาคุยกันต่อหน้าเมื่อรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วฮ่องเต้ก็ดีใจถามว่าอ้าว ท่านและพระไตรปิฎกนั้นอยู่ที่ไหนล่ะอยู่ประเทศอะไรขอท่านจงบอกเถิดนะครับ หลวงจีนอนาถาจึงบอกว่า พระไตรปิฎกนั้นอยู่ทางทิศตะวันตกอยู่ที่วัดลุยอิมซึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ ฮ่องเต้ก็ขอให้หลวงจีนอนาถาแสดงธรรมในพระไตรปิฎกนั้น หลวงจีนอนาถา ก็ไม่ได้แสดงอะไรแต่กลับลอยขึ้นไปในอากาศแล้วก็เปลี่ยนรูปลักษณ์กลับมาเป็นพระแม่กวนอิมและหุยไง พระแม่กวนอิมเปล่งรัศมีมือหนึ่งถือแจกันหยกอีกมือหนึ่งถือกิ่งหลิว ส่วนหุยไงนั้นก็ถือกระบองจากนั้นคนทั้งสองก็เหาะหายไป ทิ้งแต่กระดาษแผ่นหนึ่งไว้นะครับ ในกระดาษแผ่นนั้นมีอักษรกล่าวว่า ขอแจ้งให้ฮ่องเต้ถังทราบว่าที่มัชฌิมประเทศนั้นมีพระธรรมอันวิเศษแต่ระยะทางนั้น ไกลและแสนทุรกันดารไกลมากถึง หนึ่งแสนแปดพัน ลี้ หากใครมีศรัทธาสามารถไปอาราธนามาได้ ถ้าสวดสาธยายพระคัมภีร์นี้แม้หมู่ภูตผีปีศาจที่มีโทษทันทรมานอยู่ก็อาจจะสามารถพ้นจากโทษ ส่วนผู้ที่ตั้งใจจะไปเอามาให้ได้สมประสงค์ก็จะสำเร็จมรรคผลนิพพานได้ หลวงจีนเฮียนจังจึงขออาสาไปอัญเชิญพระไตรปิฎกนั้น ฮ่องเต้ก็ได้จับมือเขาแล้วก็ประกาศแต่งตั้งให้เป็นน้องบุญธรรม ในเวลาต่อมาไม่นานได้ฤกษ์มงคล ฮ่องเต้ก็ได้ให้หนังสือผ่านทางโดยลงชื่อพร้อมกับตราแผ่นดิน ถวายบาทพร้อมกับชายฉกรรจ์ผู้ติดตามอีกสองคนและม้าขาวหนึ่งตัวผู้คนทั้งหลายก็พากันมาส่ง หลวงจีนเฮียนจังนี้ออกเดินทาง เหล่าหลวงจีนต่างๆก็มีผ้าสำหรับอากาศร้อนบ้างอากาศหนาวบ้างมามอบให้ครบครันเลยแหละ ฮ่องเต้ให้ฉายาใหม่แก่เฮียนจังว่าซัมจั๋งซัมจั๋งนี้แปลว่าพระไตรปิฎกนะครับความจริงแปลว่าพระไตรปิฎกนะครับแต่ตั้งแต่นั้นมาจึงมักจะเรียกนะครับหลวงจีนเฮียนจังว่าถังซัมจั๋งก็คือซัมจั๋งแห่งแคว้นถังนั่นเอง ซัมจั๋งและคณะก็ได้รีบออกเดินทางนะครับซึ่ง <coughs> ตัวเอกสารสำคัญนะครับตัวเอกสำคัญในช่วงนี้ นะครับจะเป็นอาจารย์ของหงอคงนี่แหละเป็นหัวหน้าคณะเดินทางมุ่งสู่ตะวันตกแต่ผู้เรียบเรียงไซอิ๋วก็ยึดเอาฉายาทางธรรมว่า ซัมจั๋งนี่แหละนะครับเป็นไตรปิฎกซะแล้วก็เลยกลายเป็นชื่อว่าถังซัมจั๋งไป จะเห็นได้ว่า หากซัมจั๋งหมายถึงพระไตรปิฎกหรือเชี่ยวชาญในพระไตรปิฎกถ้าเช่นนั้นจะต้องไปอัญเชิญพระไตรปิฎกมาทำไมล่ะการให้ชื่อนี้น่าจะคลาดเคลื่อนนะครับแต่เราก็คุ้นชินกันอยู่แล้วล่ะนะครับถ้าจะดูจากชื่อเดิม เฮี้ยนจังนะครับเฮี้ยนจัง ก็แปลว่าผู้รุ่งเรืองด้วยความลึกซึ้ง แต่ผู้เขียนกลับน่าจะเห็นว่าแปลว่าความเลื่อมใสมากกว่าดังนั้นซัมจั๋งในที่นี้จึงไม่ได้หมายถึงพระธรรมอะไรอย่างอื่นหรอกแต่หมายถึงตัวแทนของความศรัทธานั่นเอง ความศรัทธา มีความทำให้เลื่อมใสด้วยดีเป็นลักษณะนะครับก็คือเลื่อมใสในสิ่งที่ดีงามในสิ่งที่ถูกต้องมีเหตุผล ดังนั้น การที่ศรัทธามีลักษณะทำให้เลื่อมใสด้วยดีก็คือ สัมปัฏฐา สัมปสาธนะลักษณะนะครับก็คือศรัทธานี้แหละหมายถึงศรัทธาเมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมข่มนิวรณ์ทั้งหลายได้ จิตที่ปราศจากนิวรณ์ย่อมเป็นจิตที่ผ่องใสไม่ขุ่นมัว นะครับท่านก็อุปมาเปรียบเหมือนกับพระเจ้าจักรพรรดิ เวลาท่านเดินทางไกลระหว่างทางบางครั้งก็ต้องข้ามแอ่งน้ำบ้างนะครับ เมื่อแอ่งน้ำขุ่นมัวเป็นโคลนจึงทรงรับสั่งให้นำแก้วมณีที่เป็นของคู่บุญพระเจ้าจักรพรรดินี้แหละ ลงไปทำให้น้ำนั้นใส นะครับ เวลาเอาแก้วมณี กวนลงไปในน้ำนะครับก็จะทำให้ตะกอนทั้งหลายเนี่ยตกลงไปบนก้นบึ้งหมดนะครับแม้แต่สาหร่ายจอกแหนทั้งหลายก็อันตรธานหายไปกลายเป็นน้ำใส ผ่องใสไม่ขุ่นมัว ดังนั้นศรัทธาจึงเปรียบเหมือนแก้วมณีที่ใช้ทำน้ำให้ใส นะครับเพียงนำไปใส่ลงไปในน้ำเท่านั้นสิ่งปนเปื้อนต่างๆในน้ำคือกิเลสทั้งหลายก็ปราดไป ทำให้น้ำคือจิตของเรานี้ปราศจากนิวรณ์ครอบงำ เป็นจิตที่ผ่องใสไม่ขุ่นมัวนะครับหรืออีกในหนึ่ง ศรัทธา มีความทำให้แล่นไปด้วยดีเป็นลักษณะนะครับก็คือหมายถึงพอ ผู้ที่ปฏิบัติเห็นจิตที่หลุดพ้นของท่านอื่นแล้ว นะครับก็แล่นไปด้วยดีในโสดาปัตติผลบ้างพระสกทาคามิผลบ้าง พระอนาคามีผลบ้างหรืออรหัตผลบ้างนะครับเมื่อเห็นผู้อื่นบรรลุมรรคผลเช่นนั้นก็เกิดศรัทธา จึงทำความเพียรเพื่อจะเข้าถึงธรรมที่ยังเข้าไม่ถึงนั้นบ้างเพื่อจะบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุนั้นบ้าง เพื่อจะทำให้แจ้งซึ่งธรรมที่ยังไม่ได้แจ้งนั้นบ้างนะครับเพราะอุปมาเหมือนกับ เมื่อมีฝนห่าใหญ่โปรยลงมาบนภูเขาน้ำจะไหลมาตามที่ลุ่มทำให้ซอกเขานี้เต็มไปด้วยน้ำนะครับแล้วก็แม่น้ำก็จะเต็มเอ่อล้น คนทั้งหลาย เวลามองน้ำนั้นนะครับมองแม่น้ำก็ไม่รู้ว่าแม่น้ำนั้นลึกแค่ไหน นะครับแต่ปรากฏว่ามีบุรุษผู้หนึ่งซึ่งเขาเดินทางในแม่น้ำนี้เป็นประจำพอมาถึงก็ผูกชายพกแน่นแล้วก็เดินข้ามแม่น้ำไปด้วยดี ฝูงชนเห็นแค่นั้นนะเห็นดังนั้นก็รู้ว่าโอ้แม่น้ำนี่ก็ไม่ได้ลึกมากนักก็ผ่านกันเดินข้ามตามไปบ้าง นะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าแม้ชื่อเดิมของซัมจั๋ง นะครับก็ชื่อว่ากังเลี้ยวนะครับหมายถึงกระแสน้ำนั่นแหละ ในภาษิตจีนสังยุตตนิกายสคาทวรรคกล่าวไว้ว่า บุคคลย่อมข้ามห้วงน้ำได้ด้วยศรัทธาย่อมข้ามทะเลได้ด้วยความไม่ประมาท ย่อมล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร ย่อมบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญานะครับอันนี้ดังนั้นปทัฏฐานคือเหตุใกล้ของศรัทธาก็คือ การมีสิ่งที่สมควรแก่ความเลื่อมใสนั้นนะครับหรือเรียกว่าวัตถุอันควรแก่ความเลื่อมใสเป็นเหตุใกล้ ก็หมายถึงว่าการที่จะเกิดศรัทธาขึ้นได้นั้นต้องมีสิ่งที่สมควรแก่ความเลื่อมใสนั้นอยู่นะครับเช่นนะครับศรัทธาในคุณพระพุทธศรัทธาในคุณพระธรรมศรัทธาในคุณพระสงฆ์นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้มีอยู่จึงเกิดความศรัทธาเลื่อมใสขึ้นมาได้นะครับ เมื่อมีความศรัทธาในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็จะมีความศรัทธาในเรื่องกรรม เรื่องผลของกรรมและก็มีความศรัทธาเชื่อว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนเป็นต้น ดังนั้น เครื่องประดับสำคัญของซัมจั๋งสองอย่างนะครับก็คือจีวรที่มีรัศมีโชติช่วง กับไม้เท้าจึงเป็นปริศนาธรรมนะครับปริศนาอย่างไรท่านบอกว่าจีวรในที่นี้ น่าจะหมายถึงพระปริยัติธรรมอันประกอบด้วยพระธรรมวินัยเพราะศรัทธาย่อมมีกำลังยึด มั่นไม่คลอนแคลนในพระธรรมวินัย ส่วนไม้เท้าไม่ใช่ไม้เท้าสำหรับพยุงกายสำหรับคนชราทั่วไปเท่านั้น แต่เป็นไม้เท้าแห่งพระธรรมนะครับแบบเดียวกับที่เราเห็นหลวงจีนอาวุโสในภาพยนตร์กำลังภายในถือเอาไว้นั่นแหละนะครับไม้เท้าพระธรรมนี้ยังแสดงถึงสมณศักดิ์ซึ่ง ปกติหลวงจีนธรรมดาจะไม่มีนะครับ ดังนั้น การที่หลวง หลวงจีนถือไม้เท้าที่มีเก้าปล้องนะครับแล้วก็มีระยะเก้าช่อ ไม้เท้าในที่นี้น่าจะหมายถึงนวังคสัตถุศาสตร์นะครับเป็นพระพุทธพจน์อันมีองค์เก้า ในฝ่ายเถรวาทนั้นพระพุทธพจน์ทั้งหมดถ้านับโดยองค์ ก็จะมีองค์เก้าเรียกว่านวังคสัตถุศาสตร์ได้แก่ สุตตะ เคยะ วยากรณะ คาถา อุทาน อิติวุตตกะ ชาตกะ อัพภูตธรรมและเวทัลละนะครับ ขอแสดงโดยย่อนะครับสุตตะได้แก่พวกอุปโตวิภังค์นิเทศขันธกะและบริวารนะครับหรือพวกมงคลสูตร บ้างรัตนสูตรนาลกะสูตรตุวัตตกะสูตรซึ่งอยู่ในสุตตนิบาต รวมทั้งคำสอนของพระตถาคตที่เรียกว่าพระสูตรอื่นๆนั่นด้วยนะครับเรียกว่าสุตตะนี่แหละ เคยยะได้แก่พระสูตรที่เป็นคาถาบาลีทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในสังยุตตนิกายสคาทวรรคนะครับ ส่วนวิยากรณะได้แก่พระอภิธรรมปิฎกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็รวมถึงพระสูตรที่ไม่มีคาถาบาลีแสดงไว้รวมทั้งพุทธพจน์อื่นๆที่ไม่ได้จัดเข้าอยู่ในองค์แปดที่เหลือ คาถา หมายถึงกลอนหรือร้อยกลองนะครับ ได้แก่ธรรมบทเถระคาถา เถรีคาถา และที่เป็นคาถาล้วนในสุตตสุตตนิบาตซึ่งไม่ได้ชื่อว่าเป็นพระสูตรนะครับ อุทานะหรืออุทานได้แก่พระสูตรแปดสิบสองสูตรนะครับที่ประกอบด้วยคาถาที่สำเร็จด้วยญาณที่เกิดร่วมกับโสมนัสเวทนาของพระพุทธองค์นี่แหละนะครับก็คือมีการเปล่งอุทาน ในเรื่องที่มีความสำคัญมาก อิติวุตตกะได้แก่พระสูตรหนึ่งร้อยสิบสองสูตร ที่เป็นไปด้วยคำอันเป็นต้นว่าวุตตังเหตังภควา ชาตกะหรือชาดกนะครับได้แก่ชาดกห้าร้อยห้าสิบเรื่อง มีปัณณกะชาดกเป็นต้น อภูตธรรมได้แก่พระสูตรอันประกอบด้วยเรื่องที่น่าอัศจรรย์ ไม่เคยมีมาก่อนแล้วก็มามีขึ้น ที่เป็นไปด้วยคำเป็นต้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมอันไม่เคยมีมามีขึ้นน่าอัศจรรย์สี่อย่างเหล่านี้ มีพระอานนท์ดังนี้เป็นต้นนะครับ เวทละได้แก่พระสูตรที่มีการถามตอบ อันทำให้เกิดญาณและปิติเช่นจุลเวทละสูตรมหาเวทละสูตรสัมมาทิฏฐิสูตรสักกะปัญหสูตร สังขารภาชนียสูตรและมหาปุณณมสูตรนะครับมหาปุณณมสูตรเป็นต้น ดังนั้นนวังคสัตตุศาสตร์นี้ประกอบก็เป็นพระปริยัติอันเป็นพระธรรมวินัยทั้งหมดนั่นเอง นะครับดังนั้นของวิเศษทั้งสองอย่างนี้ เป็นสิ่งที่ ยึดมั่นเลื่อมใสในศรัทธาในการเจริญปัญญาเพื่อเอาไว้เจริญวิปัสสนานี่แหละนะครับก็เป็นอันว่า ศรัทธานะครับเพราะความมีศรัทธาจึงมุ่งไปทางตะวันตกนะครับก็หมายถึงการปฏิบัติ เพื่อแสวงหาความหลุดพ้นจากสังสารวัฏตั้งแต่บัดนี้นะครับ ดังนั้น บางท่านมีความเห็นว่าซัมจั๋งแปลว่าขันติก็ได้นะครับนะครับ ส่วนถังไทจงฮ่องเต้หมายถึงศรัทธาก็มีเหมือนกันนะครับแต่ผู้เขียนก็คืออาจารย์ชนะพลก็เห็นว่าซัมจั๋งน่าจะหมายถึงศรัทธามากกว่า ถังไทจงฮ่องเต้น่าจะเป็นอธิษฐานความตั้งใจมั่นนะครับเพราะศรัทธา เป็นหนึ่งในอินทรีย์ห้าและพละห้านะครับก็คือศรัทธา วิริยะสติสมาธิและปัญญาที่จะมีบทบาทในการบรรลุธรรมมากกว่านะครับ ต่อมานะครับหลายวันต่อมา พระถังซัมจั๋งและผู้ติดตามสองคนและก็ม้าขาวพร้อมทั้งสัมภาระ ก็มาถึงวัดใหญ่แห่งหนึ่งนะครับชื่อว่าวัดโผหมึงนะครับแปลว่าประตูพระนี่แหละ ท่านเจ้าอาวาสก็นำหลวงจีนประจำวัดมาประมาณห้าร้อยรูปมาคอยต้อนรับ ในคืนวันนั้นก็ได้สนทนาถึงการเดินทางว่าจะต้องเจอกับ ความทุรกันดารและมีทั้งภูตผีปีศาจสัตว์ร้ายนานาในอนาคตในเบื้องหน้า พระถังซัมจั๋งฟังแล้วก็พยักหน้าสองสามทีแล้วก็ใช้นิ้วจิ้มที่อกของตนแล้วก็พูดเป็นในว่า เมื่อจิตเกิดยักษ์มารก็เกิด ถ้าจิตระงับยักษ์มารก็ระงับ อาตมาเคยอธิษฐานกล่าวปฏิญญาณต่อพระพุทธปฏิมาเห็นจะต้องตามจิตนี้ให้ถึงที่สุดนี้แหละ การไปครานี้จะต้องไปให้ถึงชมพูทวีปแน่นอน และจะอัญเชิญพระไตรปิฎกกลับมาให้ได้ เช้าวันรุ่งขึ้นก็เดินทางต่อนะครับ กลางวันเดินทางกลางคืนหยุดพักผ่อน ผ่านเขตเมืองกงจิ๋วนะครับเจ้าเมืองก็เชิญให้พักที่นั่นคืนหนึ่ง แล้วก็เดินทางอีกสองสามวันก็ถึงเมืองฮ่อจิวนะครับซึ่งเป็นแม่น้ำชายแดนของแคว้นถังนี่แหละ คืนนั้นก็ได้พักที่วัดฮกง้วน แล้วก็ออกเดินทางต่อในวันรุ่งขึ้น พอพ้นเขตเมืองออกมาได้ประมาณสิบลี้ เส้นทางมาสุดที่ภูเขานะครับจะต้องเดินทางต่ออย่างยากลำบาก ไม่นานนั่นเองนะครับทั้งสามคนและม้าก็พลัดตกลงไปในหลุม พวกปีศาจห้าหกสิบตนก็ได้กรูกันมาจับพระถังซัมจั๋งและผู้ติดตาม และก็ลากมาถึงที่อยู่ของปีศาจ ทั้งสามคนนั้นมีใจสั่นระรัวขวัญหนีดีฝ่อตัวอ่อนปวกเปียกมาหมดเลยนะครับแหมปีศาจมากมายขนาดนั้น <coughs> หัวหน้าปีศาจฝูงนี้คือจอมมารเสือนะครับซึ่ง จอมมารเสือนี้นะครับมีในตาแวววาวเสียงคำรามเหมือนฟ้าลั่นเขี้ยวยาวดุจฟันเลื่อยตัวกลมมีลาย มีหนวดเล็กน้อยนะครับเล็บก็ยาวเหมือนตะขอเลยแหละ จอมมารเสือก็ได้สั่งให้จับคนทั้งสามมัดไว้แล้วก็เตรียมจะแล่เนื้อเถือหนัง ตอนนั้นเองก็มีปีศาจมาอีกสองตนมาสมทบอีกนะครับ ตนหนึ่งเป็นปีศาจหมีนะครับ รูปร่างใหญ่ดำอีกตนหนึ่งเป็นปีศาจควายดำนะครับ ตัวใหญ่ท้องยุ้ยหน้าสีหมอก ซัมจั๋งกับคนติดตามทั้งสองเห็นอย่างนั้น ก็ยิ่งตกใจหนักจนสลบไปเลยนะครับเพราะว่าปีศาจทั้งสามนี้ดูน่ากลัวจริงๆปีศาจนะครับปีศาจทั้งสามตนก็คุยกัน จนได้ที่จึงให้ลูกน้องนี่แหละนะครับนะครับ จับให้ลูกน้องที่ติดตามมาสองคนนั่นแหละนะครับนำไปฆ่าแล้วก็นำเอาอวัยวะต่างๆมาเลี้ยงกินกันโดยตั้งใจว่า พระถังซัมจั๋งเนี่ยเราจะจับมาฆ่าและกินในวันรุ่งขึ้น ในคืนนั้นก่อนฟ้าสางนะครับ สองปีศาจที่มาสมทบก็ลากลับไปก่อน พอตะวันลอยสูงขึ้น ก่อนที่พระถังซัมจั๋งจะถูกจับมาฆ่านี้ก็ปรากฏว่า มีผู้เฒ่าท่านหนึ่ง มือถือไม้เท้ามาถึงนะครับท่านก็ใช้มือปัดไปคราหนึ่งเชือกที่มัดพระถังซัมจั๋งนั้นก็ขาดหมด พระถังซัมจั๋งจึงคุกเข่าคำนับขอบคุณท่านผู้เฒ่า ผู้เฒ่า ได้นำพระถังซัมจั๋งกับม้าพร้อมทั้งสัมภาระออกพ้นจากภูเขานั้นก็ถึงทางใหญ่ จากนั้น ก็แปลงกายกลับเป็นร่างเดิมนะครับเป็นร่างที่ขี่นกกระเรียนขาวหัวแดงจากไป ทิ้งหนังสือแผ่นหนึ่งไว้มีใจความว่า เราคือไทแปะแชกุลนะครับก็คือเป็นเทพดาวกัลปพฤกษ์ ตำบลนี้เรียกว่าตำบลภูเขาสังซีนะครับภูเขาสังขี้ นะครับแปลว่าภูเขาทางสองแพร่ง มีแต่ปีศาจมีแต่ยักษ์ ท่านมีกุศลเดิมอยู่ท่านจึงรอดตายมาได้ ท่านจงไปต่อเถอะ ต่อไปท่านจะพบลูกศิษย์ที่มีฤทธิ์มากสามารถจะเดินทางไปด้วยกัน ถึงจะยากลำบากอย่างไรก็อย่าบ่นว่ายากเลยเนาะนะครับดังนั้น พระถังซัมจั๋งก็เดินทางต่อแต่เพียงผู้เดียวนะครับม้าขาวก็ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงละจะขี่ไปก็ไม่ไหวละนะครับพระถังซัมจั๋งจึงจูงม้าเดินข้ามเนินไปสองวันก็ยังไม่เจอบ้านคนเลย อาหารที่เป็นสัมภาระก็หมดลงพอดีฮะอาหารเสบียงหมดพอดี ขณะเดินต่อมานะครับเดินมาก็เจอเสือสองตัวสกัดทาง พอหันหลังก็เห็นงูใหญ่ขดอยู่ทางซ้าย ม้าเห็นอย่างนั้นก็อ่อนเปลี้ยหมดแรงฟุบอยู่นะครับจะไปทางขวาก็เห็นสัตว์ร้ายต่างๆอีกนะครับก็สรุปตอนนี้ท่านพระถังซัมจั๋งยืนตะลึงอยู่คนเดียวนะครับคิดอะไรไม่ออกแล้ว ตอนนั้นเองนะครับก็มีเสียงดังขึ้นนะครับเสียงเสียงหนึ่งดังสนั่นขึ้นมาเลย พวกสัตว์ร้ายทั้งหลายได้ยินเสียงนั้นก็พากันวิ่งหนี ปรากฏว่า เป็นเสียงของนายพรานใหญ่คนหนึ่ง มือถือสามง่ามนะครับบั้นเอว ห้อยหน้าไม้ไว้ พระถังซัมจั๋งจึงคุกเข่าและพูดว่าไต้อ๋องไต้อ๋องช่วยชีวิตข้าด้วย นะครับ นายพรานนั้นก็ได้แนะนำตัวเองว่าเรานี้เป็นพรานป่าชื่อว่าเหล่าเป๊กกิมนะครับฉายาว่าผู้พิทักษ์ภูเขา พอรู้ว่าหลวงจีนรอนแรมมาจากเมืองหลวง จึงพาพระถังซัมจั๋งไปที่พักที่บ้าน ระหว่างทางก็เจอเสือลายพลาดกรอีก พรานป่าก็ฆ่าเสือนั้นและหิ้วกลับไปด้วยนะครับ แท้ที่จริงพรานป่าอาศัยอยู่กับมารดาและภรรยาแม้มีอาชีพล่าสัตว์แต่ก็เป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวที เขาก็จัดแจงแล่เอาเนื้อเสือนั้นนะครับมาทำอาหาร นะครับให้มารดาและภรรยาตลอดจนจะมาเลี้ยงพระถังซัมจั๋งนะครับแต่พระถังซัมจั๋งบอกว่าโอ้ตั้งแต่อาตมาเกิดมาอาตมาก็ไม่ฉันเนื้อสัตว์เลยนะครับ ส่วนมารดาพรานป่าทราบอย่างนั้นก็เลยจัดอาหารเจมาถวายให้ เช้าวันรุ่งขึ้นครอบครัวพรานป่าก็นิมนต์ให้สวดอุทิศกุศลให้แก่พ่อของพรานป่าที่ล่วงลับไปแล้ว นะครับก็เป็นที่ปลาบปลื้มใจทั้งครอบครัวแหละ คืนนั้นทั้งพรานป่ามารดาและภรรยา ก็ได้ฝันถึงบิดาของพรานป่าว่าเมื่อได้รับส่วนกุศลนี้แล้ว บัดนี้ได้พ้นจากความทุกข์ยากได้ไปเกิดในครอบครัวใหม่เป็นครอบครัวที่ร่ำรวยในเมืองเชียงอานแล้วนะครับ รุ่งขึ้นนั้นครอบครัวพรานป่าก็เล่าถึงความฝันซึ่ง ทั้งสามคนเนี่ยฝันตรงกันเลยนะครับต่างก็ปลาบปลื้มใจยิ่งนักนะครับที่ว่าได้บรรอุทิศบุญกุศลและพ่อก็ได้พ้นจากความทุกข์ไปเกิดสุขสบายแล้ว ก็เลยจัดเสบียงอาหารเจนะครับที่เป็นอาหารแห้ง ถวายแก่พระถังซัมจั๋ง แล้วก็จะเอาเงินให้พระถังซัมจั๋งเป็นค่าเดินทางนะครับ พระถังซัมจั๋งไม่รับเงินนะครับแต่ขอรับแต่เสบียงอาหารไป นะครับแล้วก็ขอให้พรานป่าช่วยพาไปส่งสักระยะทางหนึ่ง พรานป่ากับคนติดตามก็พากันเดินทางไปกับพระถังซัมจั๋งได้ครึ่งวันก็มาถึงภูเขาสูงใหญ่แห่งหนึ่ง พอเดินผ่านไปได้สักครึ่งภูเขาพรานป่าก็บอกลาพระถังซัมจั๋งแล้วก็พูดว่า ภูเขานี้เป็นเขตเป็นเขตต่อแดนฟากนี้เป็นเขตของแคว้นถังฟากนั้น เป็นแคว้นเขตของพวกทัตทาหรือพวกตาต้านะครับซึ่งเป็น ชนเผ่าดินแดนที่ทุรกันดารมีทะเลทราย ปัจจุบันน่าจะเป็นหมายถึง พวกมองโกเลียนะครับ มีสัตว์ร้ายทั้งหลายฟากนะครับมากมายอยู่ฟากนั้น ไม่อยู่ในอำนาจของข้าพเจ้าดังนั้นข้าพเจ้าก็ไปต่อไม่ได้แล้ว พระถังซัมจั๋งก็ใจหายนะครับเพราะว่าต้องเดินทางไปคนเดียวอีกแล้วนะครับ ทันใดนั้นเองก็ได้ยินเสียงร้องดังเสมือนฟ้าผ่าว่า อาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้วนะครับพระถังซัมจั๋งก็ตกใจตัวสั่นนะครับ แม้พรานป่าก็ยังตกใจนะครับแต่ก็มองไปมองมาก็หาต้นแหล่งเสียงนั้นไม่ได้ว่าเอ๊ะ ตกลงเสียงนี้เป็นเสียงเรียกของใครนะครับเวลาก็หมดลงพอดีนะครับถ้าท่านอยากรู้ว่า เสียงร้องดังนั้นเป็นเสียงของใครก็ติดตามรับฟัง ในวัน จันทร์หน้านะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่กำลังสนุกนะครับเพราะว่าได้กำลังจะพบกับเฮ่งเจียแล้วนะครับ ท่านที่มีข้อสงสัยใดๆนะครับโทรมาหลังรายการได้ที่กับผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณี ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม สาม แปด ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาแตกฉานในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ